แม่ก็ทำก็แม่ก็มาถ่ายให้ครับผม ดูแอปแดงอย่างเดียวครับผมทำอย่างอื่นมืดครับผมมาช้าก็ถึงมืดเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเนี่ยมืดครับผมมาช้าก็ถึงมืดเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเนี่ย หอมๆแล้วครับผมก็เดี๋ยว ได้สักหน่อยก็จะ ใส่ผักเนาะใส่มะสีสันก็โอเคแล้ว สีสันได้แล้ว เนื้อไก่ก็ซื้อเนื้อไก่ โซโล่ก่อนพูดก่อน สวัสดีครับ เนื้อไก่ลงแล้วครับนี่ก็ปรุง มาตั้งแต่6 โมง 7 โมงครับผมมาถึง มาไวก็ถึง หอมๆแล้วครับผมก็เดี๋ยว ได้สักหน่อยก็จะ ใส่ผักเนาะใส่มะ เรื่องทำกับข้าวนะครับผม
ของเจดะได้จุงว่ามีสี่สาม
หอมหุยหุยครับผม แต่ว่าปีนี้ก็ข้าวต้มไม่ได้ครับผมมาพบกับเชฟป้อมนะครับวันนี้ เสนอเมนู แกงเขียวหวานครับผมแกงเขียวหวานไก่เนาะ ลดไป พอประมาณแล้วเนาะ ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมครับผม ก็เคี่ยวกะทิให้แตกมันเลย มาตั้งแต่ <laughs> 6 โมง 7 โมงครับผมมาถึง มาไวก็ถึง เนื้อไก่ลงแล้วครับนี่ก็ปรุง เรื่องทำกับข้าวนะครับผม
ของเจดะได้จุงว่ามีสี่สาม
หอมหุยหุยครับผม แต่ว่าปีนี้ก็ข้าวต้มไม่ได้ สีสันก็โอเคแล้ว สีสันได้แล้ว เนื้อไก่ก็ซื้อเนื้อไก่ ไป พอประมาณแล้วเนาะ ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมครับผม ก็เคี่ยวกะทิให้แตกมันเลย หอมๆแล้วครับผมก็เดี๋ยว ได้สักหน่อยก็จะ ใส่ผักเนาะใส่มะเขือไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยว ใส่ผักเนาะ นี่ต้ม กะทิแล้วก็ใส่พริกแกงเรียบร้อยครับผม หอมหุยหุย ก็เพิ่งมาถึงบ้านเขือครับผมแล้วก็ ปล่อยให้ไก่สุก ปรุงรสตามใจชอบ จบครับผม ใส่ผักแล้วก็ปรุง
กำลัง
แล้วก็จบแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ครับผมกินไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยว ใส่ผักเนาะ แม่ก็ทำก็แม่ก็มาถ่ายให้ครับผม ดูแอปแดงอย่างเดียวครับผมทำอย่างไรฟิตมาเลยครับผม จบทีเดียวครับผม ใส่จนแตกมันครับผมแล้วก็ใส่เนาะ ที่บ้านก็ใช้เตาถ่านแบบนี้นะครับผม หอมๆแล้วครับผมก็เดี๋ยว ได้สักหน่อยก็จะ ใส่ผักเนาะใส่มะ มีต้ม กะทิแล้วก็ใส่พริกแกงเรียบร้อยครับผม หอมหุยหุย ก็เพิ่งมาถึงบ้านผมมาพบกับเชฟป้อมนะครับวันนี้ เสนอเมนู แกงเขียวหวานครับผมแกงเขียวหวานไก่เนาะ เนื้อไก่ลงแล้วครับนี่ก็ปรุงรสไป พอประมาณแล้วเนาะ
มาตรง
ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมครับผม ก็เคี่ยวกะทิให้แตกมันเลย หอมๆแล้วครับผมก็เดี๋ยว ได้สักหน่อยก็จะ ใส่ผักเนาะใส่มะเขือผมแล้วก็ใส่เนาะ ที่บ้านก็ใช้เตาถ่านแบบนี้นะครับผมใส่ฟิตมาเลยครับผม จบทีเดียวครับผม ใส่จนแตกมัน หอมๆแล้วครับผมก็เดี๋ยว ได้สักหน่อยก็จะ ใส่ผักเนาะใส่มะเขือฟิตมาเลยครับผม จบทีเดียวครับผม ใส่จนแตกมัน เพิ่งถึงบ้านเมื่อสักครู่ครับผม ทำกับข้าวก่อนเนาะ
แต่เช้า ตัวนี้มาแต่
ใส่ผักแล้วก็ปรุง
กำลัง
แล้วก็จบแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ครับผม หอมๆแล้วครับผมก็เดี๋ยว ได้สักหน่อยก็จะ ใส่ผักเนาะใส่มะ เพิ่งถึงบ้านเมื่อสักครู่ครับผม ทำกับข้าวก่อนเนาะ
แต่เช้าบ่ <laughs> แต่มีมาแต่
ใส่ผักแล้วก็ปรุง
กำลัง
แล้วก็จบแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ครับผม
หมด
มาตั้งแต่ <laughs> 6 โมง 7 โมงครับผมมาถึง มาไวก็ถึงไอฟิตมาเลยครับผม จบทีเดียวครับผม
โดดจิ้ว
ใส่จนแตกมันครับผมแล้วก็ใส่เนาะ อยู่บ้านก็ใช้เตาถ่านแบบนี้นะครับผมมืดครับผมมาช้าก็ถึงมืดเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเนี่ยเขือครับผมแล้วก็ ปล่อยให้ไก่สุก ปรุงรสตามใจชอบจบครับผม สีสันก็โอเคแล้ว สีสันได้แล้ว เนื้อไก่ก็ซื้อเนื้อไก่ มีต้ม กะทิแล้วก็ใส่พริกแกงเรียบร้อยครับผม หอมหุยหุย ก็เพิ่งมาถึงบ้านครับผมแล้วก็ใส่เนาะ อยู่บ้านก็ใช้เตาถ่านแบบนี้นะครับผมกินไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยว ใส่ผักเนาะ ใส่ผักแล้วก็ปรุง แล้วก็จบแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ครับผมกินไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยว ใส่ผักเนาะ เนื้อไก่ลงแล้วครับนี่ก็ปรุง ใส่ผักแล้วก็ปรุง แล้วก็จบแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ครับผมกันครับผมไว้สุดทาง เทเลยมั้ย เอาเนื้อไก่ลงครับผม ครับผมมาพบกับเชฟป้อมนะครับวันนี้ เสนอเมนู แกงเขียวหวานครับผมแกงเขียวหวานไก่เนาะ เนื้อไก่ลงแล้วครับนี่ก็ปรุง
หมด
มาตั้งแต่ <laughs> 6 โมง 7 โมงครับผมมาถึง มาไวก็ถึงสีสันก็โอเคแล้ว สีสันได้แล้ว เนื้อไก่ก็ซื้อเนื้อไก่ เรื่องทำกับข้าวนะครับผม
ของตัวได้ชื่อว่ามีสี่สาม
หอมหุยหุยครับผม แต่ว่าปีนี้ก็ข้าวต้มไม่ได้ครับผมแล้วก็ใส่เนาะ อยู่บ้านก็ใช้เตาถ่านแบบนี้แหละครับผม หอมๆแล้วครับผมก็เดี๋ยว ได้สักหน่อยก็จะ ใส่ผักเนาะใส่มะ
กำลัง
ใส่ผักแล้วก็ปรุง แล้วก็จบแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ครับผม ก็
มาบอก
ไม่อยากจะเอ่ยเรื่องทำกับข้าวนะครับผม
ของเจดะได้ชื่อว่ามีสี่สาม
หอมหุยหุยครับผม แต่ว่าปีนี้ก็ข้าวต้มไม่ได้เอ่ยเรื่องทำกับข้าวนะครับผม
ของเจดะได้ชื่อว่ามีสี่สาม
หอมหุยหุยครับผม แต่ว่าปีนี้ก็ข้าวต้มไม่ได้